เก็บไว้ในอุปกรณ์ที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ท่านเก็บที่ไหนก็ได้ แต่อย่าเก็บในไว้บนอุปกรณ์ที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ เพราะวันดีคืนดีมันอาจจะล่องลอยไปได้ คนอื่นอาจจะแฮ็กเข้ามาได้และก็ดึงของเราออกไปได้ ควรที่จะจดใส่กระดาษ เก็บไว้ในตู้เซฟ เก็บไว้ให้ดี อันนี้คือคือเรื่องของ สิบสอง วลี แต่เมื่อติดตั้งเสร็จ ผมไม่ให้ใช้ครับ ไม่ให้ใช้ MetaMask ที่เราทำการติดตั้งครับ การติดตั้งที่ถูกต้อง เราต้องถอนการติดตั้ง ลบออกไปเลยครับ จากนั้นเราก็ทำการดาวน์โหลด MetaMask เข้ามาใหม่ แล้วทำการติดตั้งใหม่ ในครั้งที่สองนี้เรื่องของการติดตั้ง เราจะไม่การติดตั้งแบบเดิม แต่ใช้แบบ Import เข้ามาโดยใช้ สิบสอง วลี ถ้าเราติดตั้งได้โดยใช้ สิบสอง วลี Import เข้ามาได้แสดงว่าการติดตั้งครั้งแรกของเราถูกต้องนะครับ ตรงนี้ผมต้องขออนุญาตนิดครับ คนที่ส่งข้อมูลมาในห้องนี้ช่วงบรรยายนะครับ ให้หลีกเลี่ยงในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าข้อมูลที่บรรยายอยู่ตอนนี้มีคนดูอยู่หลายคนนะครับ ผมไปต่อนะครับ ผมส่งซ้ำไปใหม่ให้นะครับ ถ้าเราติดตั้งได้ นั้นแสดงว่า สิบสอง วลีที่เราจดถูกต้องนะเราก็สามารถใช้ได้เลย แต่ถ้าเราติดตั้งไม่ได้ Import เข้ามาไม่ได้ แสดงว่าการจด สิบสอง วลีของเราจดผิด หรือไม่ ท่านอาจจะคีย์ข้อมูลผิด ในการคีย์เข้าไปหนึ่งคำให้วรรคหนึ่งครั้ง และก็คีย์คำที่สองต่อต่อไปเรื่อยๆ ไม่ต้องไป Enter นะต่อไปเรื่อยๆนะเครื่องจะทำระบบจะทำของจะทำของมันเองนะเสร็จแล้วเมื่อเข้าได้ ท่านก็ใช้ได้เลยครับ ถ้าใช้ไม่ได้ก็คือถอนการติดตั้งและทำการติดตั้งใหม่ ตัวนั้นทิ้งไปเลยครับแต่เรื่องของการติดตั้ง คนที่ติดตั้งมาแล้วบอกว่าบางคนไม่ได้เก็บ สิบสอง วลีไว้จะทำอย่างไรนะครับนะเพราะว่า สิบสอง วลีที่จดไว้ถูกต้องหรือไม่นะก็ไม่มั่นใจจะทำอย่างไร เราก็สามารถเข้าไปเก็บได้นะครับ ตอนนี้นะครับซึ่งขั้นตอนนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ผมก็จะไม่อธิบายเช่นเดียวกันว่าเราจะดู สิบสอง วลีได้อย่างไร นะคนที่สอนเราดีที่สุดก็คือคนเดิมครับ โค้ชคนเดิมโค้ช YouTube ครับ ท่านพิมพ์ไปเลยครับ เข้าไปใน YouTube พิมพ์ว่าเช็ค สิบสอง วลีใน MetaMask สองอันนี้ที่เห็นอยู่นะครับ อันที่หนึ่ง อันที่สองนะครับ อธิบายละเอียดมาก นะท่านสามารถเข้าไปดู ทำตามได้เลยครับ เหมือนกับครั้งแรก นะของการติดตั้ง และก็ท่านก็สามารถที่จะเก็บ สิบสอง วลีของท่านออกมาได้ จดไว้นะครับ นะเก็บมาเก็บมาวะเก็บมาไว้ก่อนนะครับ ก่อนที่เครื่องจะหาย ก่อนที่เครื่องจะพัง ก่อนที่ MetaMask จะถูกล็อก MetaMask อยู่ๆวันดีคืนดีมันก็ล็อก นะล็อกให้เราเข้าใหม่โดยการ Import เข้ามานะการล็อกไม่ใช่ว่าล็อกถาวรครับ นะล็อกให้เราทำการ Import เข้ามานะเมื่อเรา Import เข้ามาได้ก็ใช้ได้ แต่ถ้าเราไม่เก็บเก็บไว้ไม่ถูกต้องเรา Import เข้ามาไม่ได้ทรัพย์สินที่อยู่ใน MetaMask ของเรา ก็ไม่สามารถเอากลับมาได้ นะซึ่งมันจะสูญไปเปล่าๆกับสิ่งที่เราเก็บไว้ เรามาดูการทำงานของ MetaMask ครับ เรามาดูว่าการทำงานจริงๆแล้วเขาทำงานอย่างไร ใน MetaMask นะสัญลักษณ์รูปโลโก้ก็คือรูปของสุนัขรูปหมาป่า นะเมื่อเราติดตั้งเราก็จะเห็นหัวสุนัขเข้ามา ดาวน์โหลดติดตั้งครั้งแรกก็จะใช้ password ตัว password นี้ครับ มันจะใช้ได้กับอุปกรณ์ที่ติดตั้งเท่านั้น ท่านติดตั้งอยู่บน โน้ตบุ๊กของท่าน ท่านติดตั้งอยู่บนคอมพิวเตอร์บน พี ซี ของท่านก็ใช้เฉพาะโน้ตบุ๊ก กับ พี ซี เท่านั้น หรือท่านติดตั้งบนมือถือของท่าน ก็ใช้ได้เฉพาะบนมือถือของท่านเครื่องนั้นเท่านั้นนะครับ เอา password นี้ไปใช้ที่อื่นไม่ได้ ผมรู้ password ของท่าน เอา password ของท่านมาเปิดเครื่องของบนเครื่องของผมไม่มีผลครับ เปิดไม่ได้ครับ เพราะมันใช้เฉพาะเครื่องที่ทำการติดตั้งเท่านั้นนะครับ จากหมายเลขสองนะครับ แต่เมื่อเราทำการติดตั้งก็สู่เข้าหมายเลขสามครับ ท่านดูที่หมายเลขสามครับ เป็น seed phrase หรือ สิบสอง วลี ตัว seed phrase หรือ สิบสอง วลีตรงนี้ จริงๆแล้ว ตัวรูปจริงๆของมันไม่ใช่ตรงนี้นะครับ ก็คือหมายเลขสี่ก็คือ root key แต่ root key มันเป็นภาษาอังกฤษ มันเป็นภาษา เดี๋ยวผมขออนุญาตส่งส่งส่งภาพนี้ซ้ำไปใหม่นะครับ เนื่องจากว่ามีคนซ้อนเข้ามาครับ นะครับขอ ขออนุญาตนะครับคนที่ส่งข้อมูลมาอย่าส่งเข้ามานะครับช่วงที่กำลังบรรยายอยู่นะครับ นะเพราะว่าหลายคน ดูข้อมูลที่บรรยายอยู่ นะครับ ตัว root key นะครับ นะมันคือเป็นที่อยู่ นะครับ นะตัว root key นะเมื่อ password เราเข้าไปก็จะเจอกับ root key แต่ root key มัน จำยากมันอ่านไม่ออก เจ้าของเองก็อ่านไม่ออกครับ เจ้าของคนที่สร้างก็อ่านไม่ออกเราเองก็อ่านไม่ออก เขาเลยถอดรหัสเข้ามา เข้ามาเป็นสิบสองวลีเป็นชุดคำ เพื่อให้แต่การให้แก่การจดจำนะให้เราสามารถจำสิบสองวลีไว้ได้ไม่จดเราก็จำจำได้ เพราะมันเป็นชุดคำนะเมื่อเราถอดรหัสจากสิบสองวลีเข้าไปเราก็จะเข้าไปเจอกับ root key ที่ผมกล่าวมาเมื่อกี้ root key มันทำหน้าที่อะไรครับ นะ root key นะเมื่อเราเข้ามาถึง root key สิ่งแรกที่ root key ทำนั่นก็คือสร้างบัญชี ตัว account นะพร้อมกันนั้นก็สร้าง private key เราจะเห็นเข้ามาถึงก็คือ account หนึ่งจะเกิดขึ้น ก็คือบัญชีที่หนึ่งเกิดขึ้น และก็มีกุญแจดอกหนึ่งที่เรียกว่า private key private key ก็มีหน้าที่ไปสร้างของกระเป๋า wallet address เพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้ามาแล้วมันจะโชว์อยู่สองตัว นะโชว์ account คือบัญชีบัญชีหนึ่ง นะบัญชีนี้ไม่เป็นความลับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนชื่อเป็นอย่างอื่นก็ได้ ของ wallet address หรือของ address wallet นะครับ เป็นกระเป๋าเงินที่ให้เราส่งไปให้คนอื่นคนอื่นใส่เงินมาให้เรา ก็ไม่เป็นความลับครับ อันนี้สองอย่างที่ไม่เป็นความลับ และเราสามารถที่จะเพิ่ม บัญชีได้เป็นร้อยได้เป็นพัน ในกระเป๋า MetaMask ภายใต้ root key เดียวกันภายใต้สิบสองวลีเดียวกัน นะการเพิ่ม นะก็เราไปแตะที่ Account สุดท้าย ถ้ามี Account หนึ่งเราแตะที่ Account หนึ่ง แล้วก็ไปแตะที่ Add Address Add Add Account นะครับ แล้วก็แตะบวกเข้าไป บวก Add New Account ครับที่หมายเลขห้าครับ เราแตะเข้าไป Account ก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆตามที่เราสร้างขึ้นมา เราจะสร้างกี่บัญชีก็ได้ กี่ Account ก็ได้ นะครับ อันนี้คือของ Account ที่เกิดขึ้น Account ทุก Account ก็จะมี Private Key ติดทุก Account และก็มีกระเป๋า Wallet ติดทุก Account ครับ อันนี้คือการทำงานของ MetaMask นะเมื่อเราเข้ามาครั้งที่สองนะครับ หลังจากที่เราออกไปแล้ว ครั้งที่สองเราแตะที่รูปโลโก้ของ MetaMask คือรูปที่เป็นสุนัข สุนัขหมาป่า พอเราแตะเข้าไป เขาบอกให้เรากรอก password password ที่เราใช้กรอกครั้งแรกที่เราเข้ามานะเมื่อเข้าไปแล้ว ครั้งที่สองที่เราเข้าหรือครั้งต่อไปเราจะไม่เห็น สิบสอง วลีแล้วครับนะสิบสอง วลีให้ครั้งแรกเท่านั้นครับนะให้ให้มาเพื่อให้เราจดจำนะหลังจากเราจดจำเสร็จแล้วนะเขาจะไม่โชว์เลยครับ เข้าครั้งต่อไปก็จะเห็น Account Account ที่เกิดขึ้นคือบัญชีที่เกิดขึ้น บัญชีไหนที่เราทำครั้งสุดท้ายเราออกไปที่อันไหนมันก็จะเข้ามาอยู่ที่หน้าตา Account อันนั้นครับ และก็ Wallet ที่โชว์อยู่ก็เป็น Wallet Address ของกระเป๋านั้นครับนะเราไม่เห็น Root Key เราไม่เห็น สิบสอง วลี เราไม่เห็น Private Key ยกเว้นว่าเราจะเข้าดู สิบสอง วลีนะยกเว้นว่าเราจะเข้าดู Private Key เราจะเห็นแต่ในขั้นตอนนี้ในขั้นตอนการสร้างจากการมาจาก root key ไปสู่ private key word key มาที่ wallet address นะมันไปกันได้ แต่ของ wallet address ไม่สามารถที่จะย้อนกลับมาที่ private key ได้ และตัว private key ก็เช่นเดียวกัน แต่ไม่สามารถย้อนกลับไปที่ root key ได้เช่นเดียวกันครับ แต่ root key ครับสามารถที่จะดูได้หมดทุกกระเป๋า เราเอาสินทรัพย์อะไรใส่เข้าไปนะ root key เขาเห็นหมด ภายใต้นี้เขาเห็นทั้งหมดครับ ในกรณีที่เครื่องเราหายนะเครื่องเราพังนะเครื่องเราพังนะเราล้างเครื่องเครื่องชำรุดหรือเครื่องเราถูกล็อก ตัวของ password ไม่สามารถนำไปใช้ได้ครับ เพราะว่า password นั้นใช้ไม่ได้อีกต่อไปเครื่องถูกล็อกเราก็ใช้ไม่ได้แต่วิธีการแต่เมื่อเครื่องถูกล็อก เราต้องถอนการติดตั้งครับ ลบการติดตั้งออกไป แล้วก็ดาวน์โหลดเข้ามาใหม่ เช่นเดียวกันครับ เราล้างเครื่อง เราก็ไม่เห็นแล้วครับ เราต้องดาวน์โหลดเข้ามาใหม่ เราเปลี่ยนเครื่องเราย้ายไปที่เครื่องอื่น เราก็ต้องดาวน์โหลดเข้ามาใหม่ เครื่องชำรุดของเราใช้ไม่ได้ เราต้องซื้อเครื่องใหม่นะครับ แล้วเราก็ต้องดาวน์โหลดเข้ามาใหม่ โทรศัพท์หาย ก็เช่นเดียวกันครับเราซื้อเครื่องใหม่ เราต้องดาวน์โหลดเข้ามาใหม่ แต่เมื่อเข้ามาแล้ว สิ่งที่เราจะต้องใช้ นั่นก็คือสิบสองวลีครับ โดยการ Import เข้ามาถ้าเราติดตั้งใหม่ทรัพย์สินของเราก็จะไม่โผล่มาครับ แต่ถ้าเราใช้สิบสองวลี ทรัพย์สินของเราที่ติดตั้ง บน Account ต่างๆที่ถูกสร้างขึ้นบนกระเป๋าของเราจาก Root Key ทุก Account ครับ ที่ Root Key ของเราเคยสร้างขึ้นมาก็จะโผล่ขึ้นมาทั้งหมดครับ เราจะเห็นทั้งหมดครับ นะเราสร้างไปหนึ่งร้อยก็เห็นหนึ่งร้อยเราสร้าง หนึ่งพัน ก็เห็นทั้ง หนึ่งพัน ครับ และเราก็จะเห็นข้อมูลทรัพย์สินของเราที่อยู่ใน Account นั้นได้ทั้งหมด อันเดียวครับที่ไม่เข้ามาครับ Account ที่เรา Import ที่มี Import อยู่ข้างหลังมันจะไม่เข้ามาครับในกรณีที่เราติดตั้งใหม่เครื่องชำรุดเครื่องหายเครื่องพังเปลี่ยนเครื่อง ถูกล็อกครับ เพราะ Import ตัวนี้ มันไม่ใช่ root key ของกระเป๋านั้นเขาสร้างมา ไม่ใช่ถูกสร้างภายใต้สิบสองวลี แต่เราไปเอาของคนอื่นเข้ามา มันจึงไม่เกิดขึ้นเมื่อเราติดตั้งใหม่ เพราะฉะนั้นตรงนี้หายไปเลยครับ ถ้าท่านจะเอากลับมา ท่านจะต้องมี private key แต่ที่เราไป import เข้ามาเขาจะให้ private key เข้ามาด้วย เราก็ต้องเอา private key และ import เข้ามา account ตรงนี้ก็จะขึ้นมาครับ อันนี้เรื่องของคนที่ มี import อยู่นะครับ แต่ถ้าไม่มี import มาหมดครับ แต่ถ้ามี import แล้ว ถ้ามี import มันก็จะไม่ปรากฏครับ คนที่มี import นะครับ ตอนนี้ครับ เรามี เรามีกุญแจอยู่สองดอก ดอกที่หนึ่ง อยู่ที่เจ้าของ เจ้าของที่เขาให้เรามา กุญแจอยู่ที่เขาด้วย และอยู่ที่เราอีกหนึ่งดอก เขาสามารถเข้ามาไขกุญแจ ดูทรัพย์สินของเราเอาทรัพย์สินของเราไปเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะกุญแจของเรามีสองดอก เริ่มไม่ปลอดภัยแล้วครับ เพราะว่าคนอื่นเข้ามา เข้ามาดูของเราได้ และสามารถที่จะโยกย้ายของเราได้เช่นเดียวกันครับ อันนี้คือเรื่องของคนที่ติดตั้งกระเป๋าของ Import นะครับ แต่ทีนี้นะครับ แต่เมื่อเรามีกระเป๋า Import อย่างนี้ แต่วิธีที่ทำให้เราปลอดภัยนะที่ที่ที่ผ่านมาแล้วเราไม่สามารถที่จะแก้ไขได้แล้วนะครับ แต่เนื่องจากว่าสินทรัพย์ของเราอยู่ในนี้แล้ว อยู่ในกระเป๋าที่มีหมายเลข Import อยู่แล้วนะครับ วิธีการของเราอย่าเพิ่มสินทรัพย์ลงไปในกระเป๋าที่มี Import ครับ ถ้าท่านเพิ่มลงไป ท่านต้องรีบย้ายออกครับ ทุกคนครับที่มี Account ที่มี Import ครับ ท่านเปิดกระเป๋า MetaMask ครับ ถึงจะ Import เข้ามาได้ ถ้าไม่เปิดกระเป๋า MetaMask กระเป๋าที่ Import นี้ไม่สามารถเข้ามาได้ และกระเป๋า MetaMask ที่ท่านเปิดขึ้นมาเองสามารถสร้าง Account เป็นได้เป็นร้อยได้เป็นพัน ท่านจะเอาทรัพย์สินของท่านใส่ไว้ในกระเป๋าไหนก็ได้ครับ ในบัญชีไหนก็ได้ท่านใส่ไปเลยครับ อย่าใส่ใน Import อย่างเดียว เพราะฉะนั้นตัวใน Import ทรัพย์สินที่มันติดอยู่ ทรัพย์สินที่เราซื้อช้างเชนที่มันติดอยู่ครับนะช้างคอยที่มันถูกผูกติดไว้หกปี ปีที่หนึ่งปีที่สองปลดล็อกให้ปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อมันปลดล็อกเข้ามาท่านก็ย้ายออกครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นย้ายออกเลยครับ ไปไว้ในกระเป๋าของท่าน ที่มันเกิดจาก สิบสอง วลีของท่านเกิดจากภายใต้ root key ของท่าน เก็บไปไว้เลยครับ ปลอดภัยที่สุด ปีที่สาม ปีที่สี่ ปีที่ห้า ปลดล็อกอีกปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ปลดล็อกเสร็จท่านก็ย้ายออกไปครับ และปีที่หก ปลดล็อก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ท่านก็ย้ายออกไปให้หมด และก็ทิ้งกระเป๋านั้นไปเลยครับ นี่คือวิธีการที่ปลอดภัยที่สุดครับ แต่ถ้าท่านไม่ทำอย่างนั้น กุญแจท่านมีสองดอก นะเมื่อมีกุญแจสองดอก นะเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยของท่าน นะท่านคิดดูเองนะครับ แต่ทีนี้เรื่องของการติดตั้งการ Import นะครับ ผมก็ไม่อธิบายเช่นเดียวกันครับ เพราะครูที่ดีที่สุด ก็คือครู YouTube ครับ แต่ท่านพิมพ์ไปเลยครับเรื่องวิธีการย้ายกระเป๋า MetaMask ครับ พวกนี้เขาใช้คำว่าย้ายกระเป๋าครับจริงๆแล้วคือที่ที่ที่ผมพูดคือ Import เข้าไปที่เราใช้กันอยู่ ย้ายกระเป๋าไม่ว่าเครื่องเราพังเครื่องเราชำรุดเครื่องเราถูกล็อกอะไรก็ตามครับ ใช้วิธีนี้ครับ ดูสักเที่ยวสองเที่ยวถ้าเรามีสองเครื่องก็เปิดเครื่องหนึ่งดูและเครื่องที่เราทำตามครับ ท่านทำได้แน่นอนครับ และความลับไม่รั่วไหลด้วยครับ อันนี้คือวิธีการนะครับ วิธีการในเรื่องของการ การสร้างตรงนี้นะครับ แต่วันนี้ แต่ถ้าเรายังใส่ของไว้ในกระเป๋า ที่ มันมี Import อยู่นะครับผมยกตัวอย่างให้ผมยกตัวอย่างนะครับ แต่คุณลุงท่านหนึ่ง ท่านพื้นที่ของท่านปลูกทุเรียน ทุเรียนทั้งหมดเลยครับทั้งสวนครับ แต่ท่านได้มะพร้าวมา มะพร้าวทะเล ในบ้านของน้องสาวก็ปลูกปาล์ม แต่ท่านบอกว่าพื้นที่ของท่านปลูกทุเรียนสวยท่านไม่ปลูก ขอไปอาศัยปลูกพร้าว ไว้ในที่ของน้อง น้องก็ให้ครับ นะก็นำไปปลูกครับ มะพร้าวทะเล แต่มันใช้เวลานาน ยี่สิบปีสามสิบปี นะถึงจะมีลูกออกลูกขึ้นมา คุณลุงท่านก็อยู่ไม่ได้ครับ ท่านก็เดินทางจากโลกนี้ไปครับ นะไปไหนไม่รู้ครับ ท่านเดินทางไปกับน้องสาวก็ไปด้วยครับ แต่เมื่อไปด้วยคนที่ใช้สมบัตินะครับคือใครครับคือทายาทลูกครับ ถามว่ามะพร้าวที่ปลูกมะพร้าวทะเลลูกเท่าไหร่ครับ ลูกหนึ่งสี่แสนห้าแสนบาทต่อลูก นะเมื่อมันมีราคาขึ้นมา ถามว่าทายาทของน้องสาวที่ต้นมะพร้าวนี้อยู่ลูกละห้าแสนนะครับ เขาจะให้ฝั่งของคุณลุงลูกของคุณลุงเอาไปเอาไปไหมครับลูกละห้าแสนครับ เขาไม่ให้ครับ ทำอะไรครับ เขากั้นกำแพงเลยครับ แล้วถามว่าเอากลับมาได้ไหมครับ ฟ้องร้องได้ไหมครับ ฟ้องร้องไม่ได้ครับเพราะมาอยู่ในพื้นที่ของเขา พื้นที่เขามีโฉนดเรียบร้อย และจะเอาอะไรไปสู้เช่นเดียวกันครับที่ผมยกตัวอย่างให้ฟัง กระเป๋าที่มี Import มันอยู่ในสิบสองวลีของคนอื่นเขา นะเช่นอยู่ในสิบสองวลีของผม ท่านรู้ ว่าทายาทของผมลูกของผมเอามา ท่านมาฟ้องกับตำรวจพ่อมาดูครับ ภายใต้ seed phrase ของใครภายใต้สิบสองวลีของใครภายใต้ root key ของใครครับ เป็นของทายาทผมท่านทำอะไรไม่ได้เลยครับ ปลูกมะพร้าว ในสวนของคนอื่นบนพื้นดินที่มีโฉนดของคนอื่น ท่านไม่สามารถเอาคืนได้ครับ เมื่อเขาไม่ให้เรา เหมือนกันครับ เหมือนกันครับกับกระเป๋าที่มี Import ครับ นะถึงตรงนี้ ท่านพอเข้าใจไหมครับ ว่าควรจะทำอย่างไร ในเมื่อท่านมีกระเป๋า Import นะผมผ่านเรื่องนี้นะครับเพราะว่าผมพูดไปแล้วนะครับเมื่อกี้ครับ ต่อไปครับสิ่งที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับ นะเมื่อ เรามีกระเป๋า นะเราทำการซื้อช้าง สิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้ ท่าน มีธนาคารดิจิตอลแล้วหรือยังครับ ที่ผมให้ดูเป็นของ Binance ครับ แต่จริงๆแล้วเราจะมีที่ไหนก็ได้ครับ ไม่ว่าจะมีของ Bitkub มีของ Bitazza มีของ Binance มีของ Orbit อะไรก็แล้วแต่ครับ ได้ทั้งหมดครับ เพียงแต่ให้ท่านใช้เป็น สามารถที่จะฝากเงินเข้าไปบนธนาคารเป็นและก็สามารถที่จะซื้อเหรียญเป็น เหรียญที่ซื้อมาใช้สำหรับการซื้อช้างเชน ก็คือเหรียญ ยู เอส ดี ที และก็เหรียญที่เป็นพลังงานที่เราเรียกว่าเป็นค่าแก๊ส ก็คือ บี เอ็น บี นะท่านสามารถสร้างคำสั่งซื้อได้ไหมท่านสามารถสร้างคำสั่งซื้อเป็นไหม ถ้าไม่เป็น ท่านต้องทำให้เป็นครับ คนแรกที่จะสอนให้ท่านดีที่สุดครับใครแนะนำท่านถามคนนั้นครับ คนที่แนะนำก็เช่นเดียวกันครับ แต่ถ้าทำไม่ได้ท่านต้องรีบครับใครแนะนำท่านครับ ต้องถามต่อไปเรื่อยๆครับ ทำจนได้ครับ และเช่นเดียวกันครับครูที่ดีที่สุดก็คือครูใน YouTube ครับ พิมพ์ได้เลยครับค้นหาได้เลยครับท่านจะเอา Exchange ไหนท่านจะเอาของในธนาคารดิจิตอลไหนก็สามารถเข้าไปดูได้เลยครับ แต่เมื่อท่านสามารถทำได้เบิร์นธนาคารฝากเงินได้ ฝากเงินเข้ามาได้โอนเงินเข้ามาอยู่ธนาคารดิจิตอลได้ทำการซื้อเหรียญได้ ท่านก็จะต้องโยกย้ายเหรียญที่อยู่เบิร์นธนาคารดิจิตอล นะเข้าไปสู่ MetaMask นะเพื่อ ไปทำกิจกรรมต่อนะครับ นะท่านสามารถย้ายเข้าไปได้ ตามภาพนะครับภาพที่หนึ่งครับสีสีขาวๆนะครับ นะท่านย้ายเข้าไปเลยครับ แต่เมื่อท่านย้ายเข้ามาได้ท่านฝึกต่อครับย้ายเข้าย้ายออกครับ ค่าธรรมเนียมที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นการเล่าเรียน ที่เขาเก็บค่าธรรมเนียมเป็นของ บี เอ็น บี อะไรต่างๆท่านก็เก็บเวลาท่านย้ายขึ้นไปท่านก็เก็บรายละเอียดมันเก็บค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ จากการย้ายเข้าจากการย้ายออก และเมื่อย้ายเข้ามา ท่านจะต้องสร้างคำสั่งการขายเป็นด้วย เพราะตอนนี้สินทรัพย์ของเราที่ได้มา ถ้าเราไม่ขายมันก็อยู่นิ่งอยู่กับเรา และก็ยิ่งตัวเหรียญที่นายพลท่านเพิ่งบอกให้เราถือครองนั่นก็คือของหมูเด้ง ท่านต้องขายเป็นครับ และขายตอนที่ราคามันดีด้วย ถ้าท่านขายไม่ทันราคามันลงมามันตกลงมา ก็ไม่มีค่าเช่นเดียวกันครับ เพราะมันหมดเวลาขายไปแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดท่านจะต้องดูเป็นครับ ท่านดูอะไรครับ ท่านดูกราฟการขึ้นลง ครั้งแรกที่เรามารู้จักกับอูตอน วิทยากรต่างๆนำเข้าไปดูกราฟ นะใน CoinMarketCap นะดูตามตารางกราฟนะครับด้วยตามไอ้ของไอ้ของของไอ้เส้นกราฟ นะว่าราคามันขึ้นมันลงอยู่ที่เท่าไหร่ เป็นวันยี่สิบสี่ชั่วโมงสัปดาห์หนึ่งเดือนนะท่านก็สามารถดูได้นะครับ นะเมื่อเราดูได้นะเราก็จะเห็นทันทีครับ นะภาพที่ผมให้ดูนะครับ นะภาพนี้ครับเป็นภาพของ ชิบะครับ นะชิบะเข้า CoinMarketCap ปี สองพันยี่สิบ ครับ เดือนสิงหาคมครับเขาเข้ามาครับ หนึ่งปีครับ เดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ มันขึ้นไป หกล้านแปดแสนหกหมื่นหนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ครับ ปีเดียวครับ และก็ช่วงเวลาที่มันขึ้นครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งเดือนเท่านั้นเองครับ หนึ่งเดือนแล้วก็มันลงมาครับ ถ้าเราขายไม่ทันในช่วงที่มันขึ้นหกล้านกว่าครับ เราหายไปเท่าไหร่ครับ เงินเราหายไปเท่าไหร่นะปัจจุบัน ของชิบะอยู่ที่หนึ่งล้านกว่าๆครับนะที่อยู่ณปัจจุบัน ประมาณหนึ่งล้านสี่ล้านห้าล้านหกประมาณนี้ครับ แต่ตอนที่มันขึ้นไปหกล้านนะครับได้ขายไหมครับ คนที่ถือไว้ แต่เพราะนั้นตัวนี้เป็นตัวอย่างให้เราเห็นอย่างชัดเจน ว่าเราถ้าสามเราสามารถดูกราฟเป็น เราสามารถที่จะขายได้ทันท่วงทีเราสามารถที่จะตัดสินใจได้แต่ท่านจะขายหรือไม่ขายอยู่ที่การตัดสินใจของท่าน ท่านพอใจตรงไหน ก็เอาตรงนั้นครับ ท่านว่าราคานี้ท่านพอใจท่านก็ปล่อยท่านไม่พอใจท่านก็คอย นะครับ แต่ท่านก็คอย แต่วันนี้ครับ สิ่งที่ มันทำง่ายๆกว่าเดิม ก็คือเรื่องของ Bitget Wallet ครับ Bitget Wallet มันจะโชว์ให้เราทั้งหมดครับ เราไม่ต้องไปดูกราฟและเอามาคำนวณว่าวันนี้ราคามันขึ้นเท่าไหร่แล้ว นะจากภาพที่หนึ่งอันนี้คือของไอ้ตัว ตัว Bitget Wallet นะหน้าตามันอย่างนี้ครับ แต่เมื่อเราติดตั้งเสร็จมันจะโชว์ให้เราหมดครับดูหมายเลขสองครับ นี่คือทรัพย์สินที่อยู่ในกระเป๋า Wallet ในของบัญชีนี้ที่มันโชว์ขึ้นมา เราสามารถที่จะเพิ่มเหรียญ โทเค็น ต่างๆเข้ามาได้มากมายครับ เพิ่มกี่โทเค็นก็ได้เข้ามาอยู่ในนี้ครับแต่ที่เห็นอยู่ตอนนี้มันมีแค่เพียงสามโทเค็น โทเค็นแรกก็คือโทเค็นของ หมูเด้ง เราจะเห็นอยู่แล้วก็ราคาข้างล่างที่เลขกลางๆครับราคานั่นก็คือราคาอยู่ตรงนั้นครับ เราเห็นเลยว่าตอนนี้ราคาเท่าไหร่ แต่ของเหรียญ ยู เอส ดี ที ก็เช่นเดียวกันเราก็เห็นอยู่มีเท่าไหร่สิบสองเหรียญราคาเท่าไหร่ก็ติดอยู่ครับที่เป็นเงินบาทครับ ติดอยู่ทั้งหมดของ บี เอ็น บี ก็เช่นเดียวกันครับ เราเห็นได้หมดเราไม่ต้องมาคิดคำนวณใหม่ครับ และก็ธุรกรรมต่างๆที่เราทำขึ้น นะบน Bitget Wallet นะเราก็จะเห็นเช่นเดียวกันครับเราเข้าไปดูธุรกรรมต่างๆเห็นได้หมดครับว่าเราทำธุรกรรมผ่านมาแล้วกี่ครั้ง นะบันทึกให้หมดครับที่หมายเลขสามครับช่องหมายเลขสาม นะเราสามารถดูได้ และสิ่งนี้เองครับ เป็นสิ่งที่ผมมาเน้นย้ำอีกจุดหนึ่งนะครับ นะสำคัญมากนะครับ นะสำ